สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่ที่หนองคำไร่บ้านต้ายพี่น้องครับบ้านต้ายตำบลบ้านต้ายอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครพี่น้องวันนี้บัตร200 บาทครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งมาลุ้นกันพี่น้องครับ ปลาเพิ่นว่ามีปลาปล่อยว่าซั่นพี่น้องครับปลาปล่อยกับปลาธรรมชาตินิดหน่อย มาเบิ่งมาลุ้นกันแต่เทสเบิ่งแล้วก็เห็นปลาไซใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ ครับ สะดุ้งก็หนาแน่นคือเก่าครับทั้งสะดุ้งห่างสะดุ้งตั้ง สะดุ้งเดินสะดุ้งเดินแหแพ หลายคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ เต็มหนองอาญะครับ เอาแล้วครับพี่น้องบานพี่น้องครับ ยกแรก บาทแรกพี่น้อง เบิ่งปลาสิตุ้มต่ำทางใดครับ เดี๋ยวเบิ่งภาพมุมกว้างก่อนครับตอนแรกครับพี่น้องครับ ว่าปลามันสิโดดทางใดครับ ได้ละบาทแรก
บาทแรกคือบ่มีไผถือวะ
มันก็บ่ถือปาก
จังว่า
บาทแรกคือบ่เห็นพี่น้อง เอาครับติด3ตัวครับพี่น้องเหลือสิเหลือจักตัวพี่น้องครับ
สามบ่พูดน่ะโอ้ยคือแน่นอนแต่ว่า
บาท 4
โอ้ ยตัวผู้ก็ลายพุ่น ไปจ้อย โอ้ยโดดเลยเพิ่นน่ะ เพิ่นนี่เด้โอ
โอ้
ตัวจัง
้
สองตักทีเดียวสองเลยตัวอยู่นี่
ตักบาท 2 ยังเหลืออีกบ่ครับพี่น้องครับ
แน่นอนแต่ว่า
เบิ่งในสะดุ้งเพิ่น เอาเบิดแล้วครับ
พูดไว้ตักโต
เอาแหก็ได้พี่น้องปลาจีนใหญ่ครับ
โอ้ปลานี่ตัวนี้อยู่แค่เพิ่นสอง ตัวใหญ่
เรียบร้อย อยู่บ่ล่ะ
นั่งขนมตัวนี้
คือโดดแท้อยู่บ่ล่ะ ยังอยู่ยังอยู่ เอาเรียบร้อย ตักเรียบร้อยครับ อาจจะมืดนิดหน่อยพี่น้องครับ เอาในสะดุ้งรอฟังครับ ปลาจีนใหญ่เขาแล้ว เอาตักเรียบร้อย ทางพุ่นถืกปลายัง ได้ละ นั่นพี่น้อง ปลาใหญ่เข้าสะดุ้งครับ ปลากระโห้ใหญ่ โอ้ ตักเรียบร้อยครับ เอาทางนี้ยังตักบ่ได้ครับ ทางนี้ครับ
มันบ่มีหยังส้นกัน ปลาก็บ่ว่าหรอก อ๋อ มาเอาแพงเถอะ ปลาที่ขอ 100 คือว่าได้เดี๋ยวนี้ ปลาก็เอาแพงเถอะ ปีกาย 100 เดียว 50 บาท บ้านที่ขอปีนี้ก็จะประมูลเหรอ
มาเบิ่งปลาตัวนี้พี่น้องครับ ตัวใหญ่ครับ เอายากครับ
เขาสะดุ้งตัวใหญ่นี่นะ
เอา อยู่รอฟังครับ ปลากำลังเข้าฝั่งพี่น้องครับ
เบิ่งครับ งวดมาเบิ่งทางหน้าฝายนะครับ นั่น นั่น เห็นบ่ล่ะ เพิ่นเอาขึ้นนะครับนั่น
ตักเรียบร้อยครับ
นั่น เห็นบ่นั่น นั่น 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 นั่น
ปลาอยู่หน้าฝาย ปลาอยู่ทางพุ่นบ่ ทางกรรมการบ่ เอา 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 ออกซะเนาะ ปลาออกซะเนาะ โทษครับ เสือเขียวๆ ครับ เสือเขียวๆ เอาเรียบร้อยครับ เอามีโดดคือเก่าครับ เซียนบีม ปลาเป็นปลาจีนครับพี่น้องปลาจีนไซส์ใหญ่ครับ มาตักเรียบร้อยครับ
สะดุ้งกับมาแหกับมา
เอามาลุ้นกับเซียนดอกไม้แดง ปลาสีเขาบ่เขาครับพี่น้อง บ่ทันเห็นเพิ่นได้ยักโตอยู่
ผู้ใดล่ะ
นี่ครับ
แถวเนี่ย
นั่นบ่ได้อีกแล้วนั่น อันดอกไม้เต็มหัวนั่น
ปลาละลาย
โอ้สะดุ้งฟังนางพุ่นครับพี่น้อง ปานวันจันทร์ครับ โอ้ได้ฮอดปลาตะเพียน
เพราะว่าปลาเทียนกับปลาจีปลาในโอปลา
สะดุ้งฟังครับพี่น้องสะดุ้งน้อยๆรอฟัง ซึกน้อยๆรอฟังทั้งผลครับพี่น้องโอ้ขาดไปซ้ำ
โอ้โห
ปาดขนาด
เบิ่ง
ย่อขึ้นเหนือน้ำแล้วเด้นั่นมันขาดละ
เพิ่นกำลังท่วงขึ้นน่ะเบิ่งครับน่ะ
ตัวใหญ่ขาดไปซ้ำ
โอ้โหมันทะลุมันทะลุ บาทเดียวนะครับนี่
แหนี่พี่น้องแหนี่ดึงปลาใหญ่ขึ้นแล้ว
นั่นน่ะสะดุ้งเหมือนเก่า สะดุ้งปากเก่า ก็เอาอะไรมา
สุดยอดแหให้กันครับพี่น้องครับ
แก่ใหญ่ไป
เอากำลังปลดครับ ปลดลงกระชังเลยครับพี่น้อง
ตัดสินใจก็ตัดสินใจครับจับ
จะเป็นปลา
เรือลงไปครับ
จีนครับพี่น้องปลาจีนใหญ่ครับคุณนะ
เราจะลงเลยที ตัวยังไงไป
อยู่บ่ล่ะปลาโดใหญ่ว่าซั่น เอาครับปลาสะโดใหญ่ซั่นพี่น้องครับ อ้าวขาด ไปแล้วเรียบร้อย มาลุ้นน้ำกันพี่น้องรอบนี้เขาบ่เขาครับ เอา มีโดดครับมีโดด
2 โล 2 โล
เอาปลาใหญ่เขาจะลงบานนี้ครับพี่น้องครับ โอ้แตกเรียบร้อย ปลากระโห้พี่น้อง โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับเซียนว่าทางว่านอนนิวาสนี่ เอาคักเอาแน่ครับพี่น้องครับใส่ใหญ่หลายตัวแล้ว ทั้งปลาจีนปลากระโห้พี่น้อง โอ้ยไปซ้ำตัวหนึ่งพี่น้องทายบ่ท่านซ้ำ กระโดดออกครับตัวใหญ่เติบพี่น้องครับ เอายังมีเหลือครับยังมีเหลือพี่น้องครับยังมีเหลือ อ้าวตักเรียบร้อยครับ บ่มีพลาดพี่น้องคันได้เข้า พุ่นน่ะพี่น้องทางพุ่นกระโดดคือกัน ปลาจีนใส่ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ มาดูกันต่อครับพี่น้องครับมาดูกันต่อ ยกนี้สิมีโดดบ่ ยกนี้บ่มีครับ เอาครับมาลุ้นสะดุ้งพี่น้องครับลุ้นสะดุ้ง ก็มีบาทถือบาทบ่ถือแน่ครับพี่น้องครับ เอาครับสะดุ้งฟังไปพี่น้องถือปลาใหญ่ครับสะดุ้งฟังถือปลาจีนใหญ่ ส่วนให้เพิ่นนะส่วนให้เพิ่นนะ มันขาดก่อน
จะน้อยก็เมื่อยดอกจับสะดุ้งจะไว้
นี่ครับปลาจีนใหญ่พี่น้องครับ สะดุ้งริมฟังครับ เอาตักเรียบร้อยบ่ เออเรียบร้อยบาทนี่โอ้ ครับสะดุ้งฟังพี่น้อง บัตรสิได้กับบ่ยากครับ ครับเพิ่นสิเอาปลาขึ้นมาขายบาทนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันมันมีปลาอย่างแน่ กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานน้ำกัน ครับได้หามได้แบกขึ้นพี่น้องปลาจีนตัวใหญ่
มีปลา
ราคา อ้าวปลายี่สก ขึ้นมาแล้ว
บรรยากาศขายปลา
ปลากระโห้ กระโห้ตาแดง
ปลากระโห้ตาแดงแล้วก็ ปลาดูครับปลาดู ครับปลาดู
ขายไหมครับตัวนี้ขายกิโลกรัมละกี่บาท
นี่ปลาตาแดงๆปลาโห่ใหญ่นี่
กระโห้80นะครับโลละ80 บาทใครสนใจ
กิโลละ80 บาทครับปลาโห่ใหญ่ปลาโห่ใหญ่ จักบาทปลานี่เจ้านี่
เอาขึ้นตาชั่ง โอ้ สวยปลาตัวนี้
ฮะ
ไซส์สวยมากเลย 480 ครับ ใครสนใจไหม กระโห้ตัวนี้สดๆ โอ้ งาม งามคักเลย ขอชักภาพไว้หน่อย
เอาไป ปลาขาวสวย โอ้ ลาบเหนียว ปลาค่อยังไม่ใช่ โอ้ ก้อยผงเด้อนี่ ก้อยผง ปลาจีน ปลานวลจันทร์นี่ ก้อยผง
ตัวแซ่บเลย ปลากระโห้พี่
เบิ่งครับ ปลากระโฮกใหญ่ครับ ปลากระโฮกใหญ่ กี่กิโล กิโล ตังยัง 6 โล 6 กิโลครับ 6 กิโล ตัวเท่าไหร่ สดๆ จากไร่ สดๆ สดๆ ว้าย อันนี้แฮงจังบาดนี่ โอ้ เทโพ เทโพใหญ่ เทโพใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วครับ เทโพใหญ่
ปลากระโห้นะครับ ปลากระโห้
โอ้ ตัวนี้ ปลา
เข้าไม่ได้หรอก สะดุ้ง
อ๋อ
สะดุ้งขาดหมด
กระโห้ใหญ่ครับ
ปลากระโห้นะครับ กระโห้ตาแดง เนื้อหลายนะครับ ปลาตัวนี้นะครับ ปลากระโห้นี่เนื้อเยอะนะครับ
8 โล เอา คิดว่า 8 โล เอาลองมาดูครับ ตัวบ่
เอาสูตร 8 โลวะ
อยู่ที่ 8 โล
บ่ถึง บ่ถึง
โอ้ กระโห้ตัวนี้ตัวใหญ่ เอา หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม
5 โล
5 โลครึ่ง 6 กิโล 6 กิโล
6 โล 1 ขีด ปุถุน 6 กิโล ปุถุน อาจจะได้รางวัลที่ 3 แล้ว มันกลายไปขีดหนึ่งอยู่เด้